ลุ้นรถลุ้นทองกับดอกบัวคู่ตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 14 มิถุนายน 2566 ได้เวลาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้กันแล้วครับ ใครกันที่จะได้เป็นแชมป์นักกินพระลักษณ์ลงสงกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิซาจุ้ยพระรามลงสงของเราในวันนี้จะเป็นคุณเรด้าเจ้าของฉายาลิงจักจักผมรักการกิน หรือจะเป็นคุณหนุ่มเจ้าของฉายาพระเจ้าตาจะมาวิน หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณคิมเจ้าของฉายา10หน้าจะฟาดให้เรียบ ไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยครับ
โอ้โหสู้กันมาตลอด60 นาทีเต็มๆพี่พีทฮะ
ได้เวลาแล้วครับอยากจะรู้ผลแล้วเพราะฉะนั้นเราเขาดาว5
มา
วินาทีสุดท้ายกันดีกว่าไปครับผม
ได้เลยครับพี่ มา
5 4
5 4 3 2 1 หมดเวลา
2 1 หมดเวลา
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
วางมือวางมือ
เก่งกันทุกคนเลยนะพี่พีทวันนี้นะ
โอ้เอาตรงนั้นแปลกนะพอหมดเวลาปุ๊บเชื่อป่ะเข้า character ทุกคนเลยดูดิเขาขาดกันไม่ได้อ่ะฤาษีขาดนิดนึงครับขาดหมวกครับผม
นี
ฤาษีผมกลัวโดนปรับฟาวมากเลยอ่ะนี่ครับเส้นหมี่ยังติด
่ เหลือเยอะเลยเอาล่ะนะเรายังไม่รู้ผลนะพี่พีทฮะ
โอ้ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าอยากรู้ผลครับ
ครับผม
ให้ทีมงานครับ
นับคะแนน
นับคะแนน
โอเคพี่พีทคุณผู้ชมอยากจะรู้คะแนนกันละไปสัมภาษณ์ทีละคนดีกว่า
ไปเริ่มจากยักษ์ก่อน
มาหาทศคิมก่อน
โอ้โหอึดอัดเนอะมันจะพูดลำบากนะยักษ์ผมว่าเปิดหน้ากากขึ้นหน่อยดีกว่า เปิดหน้ากากขึ้นสักนิดนึงเอาหลับแอบหลับ
แอบหลับ
ยักษ์แอบหลับอิ่มหนังท้องตึงแอบหลับถามยักษ์ก่อนรู้สึกยังไงกับโจทย์อุปสรรควันนี้บ้างเกมที่เราเจอ
อิ่มไม่เริ่มอยาก ครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ
ก็คือกลางๆ
กลางๆครับเดินทางสายกลางมีทั้งผักมีทั้งเส้นมีทั้ง เนื้อนิดนึงครับ
อ๋อแต่ก็ไม่ยากไม่ง่ายก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคอะไรมากมายครับผมแต่เขาก็ทำได้ดีนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่พี่
ก็ต้องยอมรับเขา
ครับ
ถามนิดนึงถ้าวันนี้ เราชนะเนี่ยเราอยากจะพาใครไปฟิน
พานางสีดาไปร้านบาร์แห่งหนึ่งครับ
อายา ก็ใจช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะเรามานับคะแนนเขาดีกว่า
ได้เลยนะฮะแล้ววันนี้นะฮะผลงานของทศคิมทำได้ทั้งหมดกี่จานมาดูกันครับ
ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับไม่ลองไม่รู้นะครับ เห็นตัวแค่นี้อาจจะกินเยอะกว่าที่คุณเห็นก็ได้ครับ
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7
8
จานครับผม
โอ้โหมาผลงานของทศคิมนะทำไปเป็น8จานเลย
ไม่ธรรมดานะ
นี่
ไม่ธรรมดาแต่8จานนี่แค่เริ่มต้นครับเพราะยังเหลือ2คนที่เราต้องนับนะ
ใช่
โอ้โห
ครับรอลุ้นฮะ
ครับได้ครับ
มาตามที่ฤาษีหนุ่มมั่ง
หา หลวงปู่ฤาษีหนุ่ม
ครับ
ฤาษีหนุ่มถามฤาษีหนุ่มดีกว่า
นะ
ครับผม
วันนี้ฮะถามเกี่ยวกับโจทย์อุปสรรคครับเป็นไงบ้าง
การเรียบเรียงก่อนนะครับ
ถูกต้องคิดว่ายากไหม
ของถนัด
จริงมากก็ไม่ได้ยากมากใช่ไหมถือว่าเราก็ชอบอยู่
ไม่ได้ยากครับผม แต่ดีด้วยช่วยด้วยเพราะผมได้ร้องปุ๊บลมออกกินได้เยอะ
อ๋อดีนะแค่ลมเนาะ
นี่ไง ครับ
ดีที่ไม่ พ
ไปถอดออกมา
ลังลงสงออกมาแต่ว่าถือว่าไม่ได้ยากมากก็ถือว่าเราทำได้ก็ถือว่าเก่งนะเขายอมต้องยอมรับเขานะ
ครับโอ้ ยอดเยี่ยมพี่
ถามนิดนึงถ้าวันนี้เราชนะครับเราจะพาใครไปฟิน
น่าจะแม่ชีที่วัดอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปบริจาคเอาไปบริจาคเอาไปทำบุญ
เอาบริจาคไปให้แม่ชีทาน
ใช่
โอ
โอ้ดีจัง
้มึง
โอ
นะ
้
กูว่าขนลุกมากเลย
เกือบไปแล้ว
ตัดอันเมื่อกี้ออกได้ไหมครับเอาไม่ตัด
ไม่ตัดครับตัดออกแน่นอนครับรับรอง
ตัดออกอากาศ
แน่นอนครับผมเอาใจช่วยนะ
ฮะ
มากกว่า 8 มาเลย
ได้เลยพี่พีทและผลงานของฤาษีหนุ่มวันนี้ก็คือ
มั่นใจ 100% เผลอๆเกิน100ด้วยซ้ำเลยครับ เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ เพราะผมมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไง
2 4 6 8 10 12 14 จานครับผม
โอ้โหฤาษีเขาจำศีลมานานไงเก่งมากเลย
เก่งนะ
มากกว่านั้นเกือบเท่าหนึ่ง
ยักหน่อย มากกว่านั้นเกือบเท่า
ยังเน้นผักบุ้งเยอะไปหน่อย
ไม่ถนัดไงเพราะนี่ยักษ์ชอบกินเนื้อ
อ่ะ เออ
ผักบุ้งก็เลยไม่ถนัดนี่ฤาษีก็กินเจ
ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ได้อยู่โอเคฮะ14ชาม
ครับผม
14ยังไม่รู้ว่าเราชนะหรือเปล่าต้องถามลิงเดี๋ยวให้ลิงเรด้ามา
ฮะ ตรง ไปหาหนุมานเรดาร์มาดูหนุมานเรดาร์เชิญตรงกลาง
มาฮะมาลิง
นะฮะโอเค
เรามาถามความรู้สึกเขาเป็นไงครับผมวันนี้อันนี้ถามถึงโจทย์อุปสรรคดีกว่า
ครับ
อ๋อโจทย์อุปสรรค
เกมอุปสรรคเป็นงี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ายากมาก
คิดว่ามัน ยากเหรอทำไมอะทำไมฮะ
ยาก เพราะว่าต้องไปวิ่ง
อ๋อวิ่งหาด้วยแ
อ๋อเหรอ
ใช่
ล้วการแปลความหมายนี่มันมีส่วนได้ไหม
มีส่วนด้วยครับวิ่งหาไปโหแถวสยามแถวเซ็นทรัลเวิลด์ไป
โอ้นี่คุณก็เกิน
เฮ้ยเดี๋ยว
หาหมดเลย
เดี๋ยวมันก็เกินไปคุณจะไปซื้อของเหรอ
ไอ้นี่แวะไปช้อปปิ้งแล้วล่ะ
โอ้แต่ว่ามันก็ต้องแปลใช่ไหมก็ถือว่าใช้นิดนึงนะใช้แบบใช้ภาษานิดนึง
ใช่
ไปหาแหวนนะแล้วแหวนอันนิดเดียวเอง
อันนี้มันก็ต้องมีแต่ว่ามีคำใบ้อยู่ก็ยังพอช่วยได้แต่เขาก็เก่งนะ
ใช่ไหม ครับ ฮะ
สุดยอดเลยฮะถามนิดนึงถ้าวันนี้เราชนะเราจะพาใครไปฟินครับ
พาตัวเองไปบินดีกว่า
อ๋อเหรอไม่มีพงมีเพื่อนเขาเลยหนุมาน
อ๋อ แป๊บนึงนะ คนอะไร
อยากเก็บไว้คนเดียว
ไอ้
ฟินด้วยตัวเอง แป๊บนึงขอฟินไป
ไปนั่งกินคนเดียวนั่งได้รางวัลคนเดียวนะ
เอาก็อะไรช่วยเขา
ฮะ
คิดว่าวันนี้ ตอนนี้
ครับ
14เราจะชนะเขาไหม
ต้องมีลุ้นกัน
ไอ้
นี่ก็ยังไม่กล้าออกตัวแรง
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเรามานับจานกัน
มาดูผลงานของหนุมานเรดาร์ครับเจ้าลิงจอมซนฮะ
คาดหวังว่าเราจะชนะ 100% เลยครับได้สักประมาณ100จานเลยก็ได้ครับระวังให้ดีๆนะครับระวังกินไม่ทันนะครับ
อุ้ย
เป็นไง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จาน
เฮ้ย
โอ้โ
โหเฉือนกัน2 จานเอง
ถูสูสีนะ
สูสีเลย
โอ้โห
โอ้โห
แบบ ขนลุกเหมือนกันเพราะว่าชามนี้มันเป็นชามแบบสูงมันก้นมามันความสูงมันสูงกว่าไงพอเรานับแบบเฮ้ย
เอาเรื่องเลย
เอาเรื่องฮะ
โอเค
เราได้ผู้ชนะแล้ว
งั้นผู้ชนะของเราเขาไปทางด้านนู้นฮะพี่พีทฮะเจอตรงนี้ฮะฤาษีหนุ่มของเรานะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเราได้ผู้ชนะแล้วกับการกินเมนูพระลักษณ์ลงสรงนั่นคือฤาษีหนุ่มนั่นเองครับ
มา สุดยอด
เราได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้แล้วครับกับการกินพระลักษณ์ลงสรงนะประจำยุทธภูมิพระรามลงสงซาจุ้ยนั่นเองนั่นก็คือฤาษีหนุ่มครับยินดีด้วยฮะ
มา
พี่พีทมอบเหรียญ theeater ยุทธภูมิกระเพาะเห่ล็กให้เลยครับ
แป๊บหนึ่งนี แป๊บหนึ่งฤาษีไหว้ว่ะมองแปลกๆว่ะ โอ้ยดีใจฮะสุดยอด
ยินดีด้วยฮะ นี่จับเหรียญด้วย
เอาครับผมถ้าอยากดูการกินย้อนหลังของเขานะไปดูลีลาการกินว่าใครกินเป็นยังไงหรือติดใจใครเป็นพิเศษนะฮะสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ Channel YouTube 411 Play นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มเจ้าของฉายาพระเจ้าตาจะมาวินแชมป์นักกินพระลักษณ์ลงสรงกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้ด้วยครับโดยสถิติที่คุณหนุ่มทำไปได้ในวันนี้ก็คือสามารถทานพระลักษณ์ลงสรงที่ร้านซาจุ้ยพระรามลงสรงไปได้ทั้งหมด14 จานในเวลา 1 ชั่วโมงก็เรียกได้ว่ามาเพื่อวินสมฉายาจริงๆครับแต่ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าแชมป์ในยุทธภูมิของเราในวันนี้เรามีรางวัลสุดพิเศษมามอบให้อีกด้วยนั่นก็คือบัตรกำนัลที่สามารถใช้พาเพื่อนๆกินฟรียกแก๊งได้เลยที่ร้าน Presso Moment by Le Chalet และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่ตอนนี้ใครที่มั่นใจว่าตัวเองกินจุกินดุกินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อนก็สามารถเข้ามาสมัครแข่งขันกินในรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ทาง Facebook ของรายการเราสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี